สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ พ่อแม่พี่น้องปองปายเบิดสุขุสุขคนเด้อนะครับ เอฟ ซี นะครับทางทางฝั่งไทยก็ขอกราบสวัสดีนะครับพี่น้องผม สบายดีนะครับพ่อแม่พี่น้อง ทางฝั่งสปป.ลาวเด้อครับเด้อนะครับ ที่ติดตาม เกษตรบ้านเฮานะครับของดาบแอทางทางช่อง YouTube นะครับเด้อพี่น้องผมนะครับ มื้อนี้นะครับหลังจากที่ ใส่ปุ๋ย ในคลิปก่อนเนาะครับเนาะนะครับ หลังจากที่ใส่ปุ๋ยยูเรียเนาะครับเนาะใส่ปุ๋ยเทื่อแรก ได้แปดมื้อเนาะครับเนาะอายุได้แปดมื้อก็ใส่ปุ๋ย ห้วยน้ำเหงานะครับไผบ่ได้เบิ่งก็ย้อนไปเบิ่งคลิป หลังๆก่อนๆนี่เด้อครับเด้อนะครับ ที่ผม ได้ เฮ็ดคลิปวิธีใส่ปุ๋ยเนาะครับเนาะ นะครับ มื้อนี้นะครับ มื้อนี้ครับพี่น้องผมนะครับนำพาพี่น้องเด้อครับเด้อ สิมาเบิ่งการแบบว่า เฮาสิเฮ็ดจังไดนะครับในเมื่อมันแตกยอดมันลอยไปแล้วนะเฮ็ดจังไดมันจังสิแตกแตกกอนะครับแตกยอดแตกกอ ออกมาให้มันได้หลายยอดให้มันแผ่ออกมาได้หลายนะครับมันก็สิสร้างผลผลิตให้เฮาเนาะครับเนาะถ้าเฮาปล่อยยาวไปจังซี่ครับพี่น้องผมนะครับ ถ้าเฮาปล่อยยาวไป มันเป็นจังซี่เนาะครับเนาะ มันสิลอยไปนะครับ <coughs> มันก็สิเฮ็ดให้ มันบ่แตกยอดเนาะครับพี่น้องเนาะมันก็สิยาวไปเลยเด้ครับ นะครับยอดมันก็สิออกช้า ฉะนั้นนะครับพี่น้องผมนะครับมื้อนี้สิมาสาธิตทองจันทร์นะครับให้พี่น้องเบิ่ง <laughs> สาธิตทองจันทร์ก็มาเด้อครับมื้อนี้ สิมาสาธิตวิธีการที่เฮาสิแต่งยอดเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เฮาตัดแต่งยอดมันไว้นะครับเพื่อที่หยุดยอดมันแล้วก็ให้มันแตกยอดออกนะครับผลผลิตเฮาก็มันก็สิแตกออกเบิดซุทางนะครับเบิดซุยอดเฮาก็สิ ได้เก็บตัวนั้นแหละครับขาย ถ้าคือเดียวนี่ตัดตัด นี่เนาะครับเนาะ นี่ครับเป็นหากนี่เฮาไปเฮ็ดพันธุ์ต่อเลยก็ได้นะครับเฮาตัดนี่เฮาไปเอาไปปลูกนะครับ เอาไปพักไว้ปลูก นะครับ แต่ว่านี่เฮา ก็สิเอาหลายยอดเนาะครับเนาะเฮาก็สิเฮ็ดทำการจังซี่เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ผมใส่กรรไกรตัดกิ่งเลยครับเด้อไผบ่มีกรรไกรตัดกิ่งก็เอามีดเอา เอามือเด็ดก็ได้ครับแต่ว่าอยากให้เอานี่แหละครับนี่ เฮาเบรกกันไว้นะเบรกยอดมันไว้นะครับ บาดนี้ ยอดซุ่มนี่ก็สิแตกออกมานะครับนี่สิแตกมาเบิดทุกขอเลยนี่ครับนี่นอตะต๊อกแก๊กอยู่นี่นะครับ มันสิแตกยาวออกมาทั้งผีนะครับ ขยายออกไปทั้งซ้ายทั้งขวา แล้วเราสิเก็บผลผลิตตัวนี้นี่ ได้หลายนะครับบัดนี้ครับได้หลายขึ้น หลายเท่าเลยแหละครับผมอันนี้อายุ สิบมื้อครับพี่น้องนะครับ วันเมื่อก่อนนั่นอายุแปดมื้อผมใส่ปุ๋ยไปผมก็เฮ็ดคลิป ใส่ปุ๋ยให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะนะครับ นี่ครับเดี๋ยวสิบมื้อมันก็แตกยอดนะครับนี่ นี่ครับมันสิเป็นสีเนาะถ้าก็ตัดยอดมันนะครับ ตัดเบรกไว้ เป็นว่าเบรกยอดมันนะครับพี่น้องผมนะครับ นี่ครับแล้วมันก็สิแตกยอดออก พี่นะครับพี่สองข้างเต็มเลยนะครับบัด นะครับ นี่ถ้าถ้ายอดมันลอยนะครับพี่น้องผม นะครับ ยอดมันลอยสินะครับนี่ เบรกเลยครับ ปึ๊บ นี่ปึ๊บ นะครับเสียงกระแตกยอดออกทั้งข้างครับเต็มเบิดเลยครับแถวนี้ นะครับผม นี่ถ้าเป็นสีเข้ากับเบรกไว้ครับ คือว่าให้มันลอยน้ำเด้อเด้อพี่น้องเด้อนะครับให้มันลอยน้ำซะก่อน ถ้ายอดใด นี่ซ้ำนี่ยังเบรกบ่ไหนเด้อครับเด้อ นี่มันยังบ่ทันลอยน้ำอยู่ให้มันลอยมาผีก่อนครับพี่ มาผีก่อน นะครับนี่ให้มันลอยขึ้นอย่างสีนะครับ มันก็เบรกปั๊บเลย แล้วมันสิแตกยอดออกข้างๆนะครับ อันนี้เป็นเทคนิคเทคนิคนึงครับพี่น้องผม นะครับ ถ้าบ่เบรกไว้นี่ครับมันมันสิยาวไปเลยเห็นบ่จะเป็นเครือนะครับเราต้องเบรกมันไว้ นะครับปั๊บ มันสิแตกออกข้างๆครับบัดนี้ เดี๋ยวมันแตกออกแล้วผมสีมาถ่ายคลิปให้เบิ่งอีกนะครับ นะครับ ถ้าผู้จะเก็บขายเก็บขายได้เลยครับนี่ นะครับ นี่คือเก็บขายได้เลยครับนี่ เบิดนี่ก็เป็น ใส่ถุงขายได้เลยครับแต่ว่าผมคือของผมนี่ผมเน้นอยู่ ไอ้เดี๋ยวตัวนี้ผมสิมันไปยาวๆก่อนเนาะครับเนาะมันจังสิแตกไปข้างนี้นะ จะมีสายยอดซ้ำจังสีจะพึ่งเบรกนะครับนี่เด้อให้มันยาวไปก่อน มันยาวๆมันลอยไปก่อนนะครับ นี่ครับคือลักษณะที่จะพึ่งเบรก คือยอดพันธุ์เอามานี่มันสิต่างกันนะครับ ยังบ่ทันลอยอยู่นะครับเดี๋ยวจะน้อยก็ลอย นี่ถ้ามันลอยยาวมาจังสีนะครับพี่น้อง เป็นเครือมาเขาเบรกเลยครับ ปั๊บ หญ้านี่พยายามบ่ออกเด้อพี่น้องเด้อนะครับลงไปน้ำเนี่ย ที่ผมบ่ออกนี่ก็คือ ในนี่ผมปล่อยกบปล่อยหวกนะครับให้เพิ่นลบนกลบแล้วนะ ให้เพิ่นมีที่อาศัยเนาะครับเนาะ นี่ครับผมถ้ายอดลอยจริงเขาก็เบรกเลยครับ ปึ๊บ ปึ๊บ นะครับนี่ แต่เพิ่นสิแตกยอดเองอัตโนมัติเลยพี่น้องเด้อ นะครับ หลายเก่าเป็นปุ่มเลยครับออกมาบาดนี้ นะครับ ถ้าเฮาบ่เบรกไว้มันก็สิ ยาวนะครับพี่น้อง มันสิยาวเป็นเครือไป มันสิบ่เป็นอุ่มมันสิบ่แตกยอดหลาย นะครับนี่ซ้ำนี่อย่าเพิ่งเฮ็ดหยังมันนะครับ น้ำไหลไฟสะดวกพี่น้อง อีสานเฮาบ่แล้งครับ การทำมาหากินเงินบ่อึดครับพี่น้องผมนะครับอยู่อีสานเฮา เงินทองบ่อึด ใครมีวิธีการหาบ่นะครับมีเทคนิคหาเงินบ่นะครับ ต้องพลิกแพลงเอาครับพี่น้องผมนะครับ สรรหาอาชีพที่ ลงทุนหน่อยนะครับพี่น้องผมทุนหน่อย สร้างรายได้เร็วนะครับอย่างหน่อยๆก็ บ่ให้มันเกินสองเดือนนะครับมันสร้างผลผลิตให้เฮา เห็นบ่ครับพี่น้องผม มันสิยาวเลยเด้อคันเฮาบ่เบรกไว้ นะครับนี่เฮาก็เบรกไว้ นะครับอันนี้อายุสิบมื้อนะครับนี่เด้อ นะครับ สรรหาอาชีพเด้อพี่น้องเด้อนะครับอาชีพที่มันได้เงินเร็วที่สุดนะครับ บ่แม่นเฮอว่าโอ้ยเขาเฮ็ด ตัวนั้นตัวนี้เขาได้เงินบักหลายหนึ่งแต่ว่าเขาเฮ็ดมาเป็นปีสองปีเขาจังได้เงิน สองหมื่นสามหมื่นสิเขาเห็นเขาเอาเงินสองหมื่นสามหมื่นนี่ คือจังมันหลายเลยครับแต่ว่าเขาทุ่มเทเฮ็ดมาสองปีสามปีจังได้เงินนี่ ผมว่าตัวนี้มันจะเป็นมันก็อยากสาในจักหน่อยเด้ ถ้าพี่น้องคิดว่าจะเฮ็ดอาชีพใดอาชีพหนึ่ง ผมอยากแนะนำว่า ให้เฮ็ด คือผักบุ้งแก้วนี่เนาะครับเนาะ นี่ผมปลูกสิบมื้อเด้ครับ ถ้าผู้มาเก็บขายไปส่งน้ำร้านตามหงน้ำบ้านบ่ครับบ่คู่กันเด้ครับนี่ ก็เป็นเงินเลยครับนี่ ผมก็ใส่ปุ๋ยปุ๋ยบ่ทันจืดบ่ทัน ผักบุ้งบ่ได้กินปุ๋ยอยู่นะครับเก็บไปขายได้ล่ะ นะครับพี่น้องผม มันสิไวกว่ากันครับ ถ้าพี่น้องท่านใดบ่ได้เบิ่งอันนี้ได้คลิปผมเลยครับเด้อที่เขามาเบิ่งใหม่เนาะ ให้เขาไปเบิ่ง ผมลงเฮ็ดคลิปดอกดาวเรืองเลยครับพี่น้องผมนะครับ ดอกดาวเรืองนั่นก็โอ้ยสุดยอดคือกันครับเขาเขาไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดง่ายนะครับ เฮ็ดง่าย ใช้เวลา ปลูกสี่สิบห้ามื้อครับดอกดาวเรือง ปลูกสี่สิบห้ามื้อ เขาก็เก็บผลผลิตได้นะครับ เขาเก็บผลผลิตได้บาดนี้ เขาสิเก็บไปอีก เดือนหนึ่งนะครับดอกดาวเรืองนะครับเราถึงดอกดาวเรืองเลยเด้อนะครับ ไอ้อัน เขาสิเก็บผลผลิตอยู่เดือนหนึ่งสามมือเก็บสามมือเก็บนะครับพี่น้อง ถ้าไผเฮ็ดเพราะไรบ่ครับเงินสองแสนนี่บ่เอาก็ได้นะครับดอกดาวเรืองเขาไปเบิ่งนะครับเด้ออยู่ในคลิปที่ผมเฮ็ดไว้เด้อ นะครับผม ย้อนกลับเข้าไปเบิ่งครับ ไผยังอันคิดว่า สิเฮ็ดอีหยังจังซั่นจังซี่เนาะบ่คือ จังสิมีอาชีพ มีรายได้เข้าในครอบครัวเด้อพี่น้องผมนะครับ ให้เขามาเบิ่งในคลิปผมเด้อครับเด้อนะครับ ไผเบิ่งว่ามันมีอาชีพอีหยังแหน่เพราะเขาเฮ็ดได้เพราะเขาสร้างอาชีพให้ครอบครัวนะครับพี่น้องผม นะครับ ใครก็อยู่ซื่อๆพี่น้อง อย่าถิ่มที่ถิ่มทางไว้ให้มัน หกล้างบางเปล่าซื่อครับเอามา สร้างรายได้ สร้างอาชีพ สร้างเงินสร้างทองเข้าครอบครัวดีกว่าครับ เฮ็ดเกษตรเฮาก็บ่ยากหรอกครับพี่น้องผมนะครับเฮ็ดง่ายๆนี่คือผมเฮ็ดอยู่นี่ เป็นเงินเลยเด้ครับนี่คันสิเก็บขายเก็บได้เด้ แต่ว่าผมก็ยังบ่นะผมเน้นไปทางสิขายยอดพันธุ์นะครับเพราะว่า ผมส่งต่างจังหวัด ก็ยังไงผมก็มีช่องของผมเนาะ ผู้ใดสนใจเพิ่นก็โทรมาสั่งนะครับใครอยากอันนี้ ใครอยากสั่งรายได้ก็โทรมาสั่ง ผมก็ส่งให้เพิ่นทั่วประเทศนะครับ ถ้าพี่น้องสนใจคือยอดพันธุ์นี่ก็มีส่งให้เด้อพี่น้องเด้อนะครับโทรโทรเข้ามาสั่งจองก็ได้ครับบ่ต้องคอมเมนต์เด้อครับเด้อบ่ต้องใต้คอมเมนต์เด้อ เพราะว่า เพราะว่าหยังมาติ คอมเมนต์ก็ดีอยู่หรอกครับแต่ว่ามันหันเวลาผมตอบกลับนั่น คือ ผู้ลางคนก็บ่อ่านนะครับ บ่อ่านมันก็บ่ได้ยอดพันนะครับ ก็คอมเมนต์มาอีกว่า ยอดพันอยู่ไสจังซั่นจังซี่ ขายบ่ ส่งให้บ่นะครับมันก็บ่ได้คุยกันเนาะครับเนาะ ถ้าใครอยากได้อันครับ โทรเข้ามาถามเลยครับศูนย์หกห้า สองสองศูนย์ สี่ศูนย์เก้าเจ็ด นะครับพี่น้องผม ของผมนี่ พี่น้องถ้าเบิ่งเด้อถ้ามันครบเดือนเนาะครับเนาะนี่มันแตกยอดซุ่มนี่ละซุ่มผม เบรกยอดไว้นี่ ผมสิลงคลิปนี้อีกให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับพี่น้องผม ว่ามันสิเป็นจังไดยังแม่นความผมบ่นะครับ ถ้าอีกเดือนนึงนี่ผมเก็บ ผมส่งยอดพันเลยเด้ครับนี่เพราะเดี๋ยวนี้เพิ่นก็สั่งจองไว้หลายนะครับ มันโทรมาสั่งจองไว้หลาย ผมก็พยายามสิให้มันแตกยอดแล้วก็สิ ส่งให้เพิ่นพี่น้องคิดเบิ่งขนาดเพิ่นอยู่ภาคใต้เนาะ เพิ่นอยู่ภาคใต้เพิ่นยังโทรมาส่งมาสั่งผมเลยครับนี่ แต่ ของผมนี่ มันยังบ่ทันเพิ่นนะครับ ม้วนแปลงเก่าก็ส่งไปให้ทั้งเหนือทั้ง หลายจังโอ้ยหลายจังหวัดครับ ที่ส่งไป นะครับพี่น้องผม ขอฝากเฮ็ดครับพี่น้องผมนะครับพาเฮ็ดก่อนก็ได้ใส่เงินก่อน แต่ว่าลงมือเฮ็ดมันได้มันได้ผลโลดนะครับนี่ได้เครือโลดผักบุ้งนี่บ่บ่บ่มีพลาดครับ หลับตาปลูกก็ได้ <laughs> หลับตาปลูก นะครับเบรกยอดมันไว้จังซี่ล่ะครับ มันสิแตกกอ แตกยอดไหมนะครับ ถ้าถ้าใส่กรรไกรจังซี่มันก็สิดีกว่าครับมันสิบ่ซ้ำนะครับพี่น้อง ยอดสิบ่ซ้ำมันสิบ่ติดโรคนำ ถ้าเอามือเด็ดนี่มันสิหยาบเฮาสิดึงเหือหากเพิ่งขึ้นมา มันก็ เสียหายของเฮาเนาะครับเนาะ ใส่มีดครับฟันจัดเลยก็ได้ คือผมผมมีกรรไกรแต่งนะ เพราะผมเฮ็ดไม้ล้อมเนาะอาชีพหลักๆของผม นี่อาชีพเสริมผมหรอกครับนี่ ใจใจมากนะครับ เฮ็ดส่งยอดพันธุ์เอานะครับผม ก็ขายไม่ค่าน้ำแหละครับถ้ามันหลาย ช่วง งานอื่นมันออกหลายก็ขายไม่ค่าน้ำ แต่ผมก็เน้นส่วนมากผมก็เน้น ส่งนะครับ เพราะว่า ก็พอได้แบ่งปันให้พ่อแม่พี่น้องเนาะครับเนาะ ไปสร้างอาชีพนำเนี่ย นะครับผมปัน อาชีพให้กัน แบ่งปันกันนะครับ แบ่งปันความรู้กัน แบ่งกันไปสร้างอาชีพพอได้มีรายได้นะครับ แห่งทุกข์ยากปากหมองพี่น้องเอ้ยบ้านเฮาเนาะใครมีหยังดีก็ปันกันเด้อครับเด้อ แบ่งปันกันอย่าแพงไว้ผู้เดียว ในโลกนี้อยู่ผู้เดียวบ่ได้เด้ครับ ต้องอยู่นำกันแบ่งปัน ฮักแพงแบ่งปันกันครับ มีหยังก็ปันกันแบ่งกัน จุนเจือซอยเหลือกันครับพี่น้องผม นะครับ มอบแต่สิ่งดีๆให้กัน สังคมก็สิน่าอยู่ครับ มีความจริงจังจริงใจต่อกัน นะครับพี่น้องผมเอาเอาไปมาผมก็จม ให้พี่น้องฟังกันละ ก็ตามนี้นะครับพี่น้องเด้อนะครับ คลิปนี้ก็ ฝากพี่น้องไป ซ้ำมีละครับพี่น้องผมไม่หวกได้ครับผมเรียนอยู่ผม พอผมสมกบผมปล่อยปล่อยธรรมศาสตร์ด้วยนะ ทั้งผุนผมยังขังเอาไว้เป็นพันนี่นะขังสมนะตัว กำลังเป็นตัว เอาไปซ้ำมีเด้อพี่น้องเด้อนะครับถ้าผู้ใดสนใจยอดพันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ก็โทรมาสอบถามได้ครับโทรมาสั่งจองได้นะครับ เดี๋ยวมันแปลงนี้ ผมก็สิเฮ็ดแบบ งามๆนะครับพี่น้องผมส่งให้พี่น้อง นะครับ พอเพิ่นสั่งจองไว้ก็สิก็ตามคิวนะครับพี่น้องผม แต่ว่าตัวนี้มันก็เป็นแบบ พันหนักนะครับนี่เด้อใบใหญ่พันหนักผักบุ้งแก้วคือกันครับ นี่ผักบุ้งแก้วนะครับแต่ว่าน้ำหนักดีกว่ากว่ากว่ารุ่นเก่าบอกง่ายๆซะ มันจะมีอยู่สองสายเนาะสองพันนะ ตัวนั้นพันใบแหลมนะครับ ใบแหลมลำใหญ่โป่ง ตัวนี้ก็ ใบใบหนา นี่ก็โป่งคือกันครับนี่กำลังสิโป่งนะครับ ยอด ถ้า เดี๋ยวผมใส่ปุ๋ยอีกรอบหนึ่งใส่คือมันมันมันจะมีปุ๋ยบ่ได้ใส่ปุ๋ยยูเรียได้ครับบัดนี้มันจะมีปุ๋ยอีกปุ๋ยหนึ่ง นะครับผมสิเอามาใส่นี่มันสิ ช่วงช่วงผมแต่งยอดแล้วนี่ละมันสิแตกกองามแบบ คักกว่านี้อีกนะครับ นะครับให้พี่น้องติดตามนะครับเด้อนะครับ เอาพี่น้องฝากไปซ้ำอีกเด้อครับเด้อนะครับฝากช่องเกษตรบ้านเฮาไว้น้ำแน่ก็แล้วกันนะครับเนาะนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำแน่ ที่สำคัญก็คือกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปเด้อพี่น้องเด้อนะครับถ้าผมลงคลิปใหม่ นะครับพี่น้องผมพี่น้องก็สิได้ เบิ่งนะครับ เบิ่งก่อนหมู่ไว้ง่ายซะก็สิแจ้งเตือนเลยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปเด้อครับเด้อ นะครับผม เอาสำหรับคลิปนี้นะครับเด้อพี่น้องผมนะครับขอบคุณขอบคุณที่เขามารับชมนะครับฝากช่องเกษตรบ้านเฮา ไปในอ้อมในอ้อมอกอ้อมใจของพ่อแม่พี่น้องเนี่ยก็แล้วกันเด้อนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับพี่น้องผมนะครับไปพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับขอบคุณครับที่เข้ามารับชมสบายดีครับพี่น้องฟังเล่านะครับสบายดีครับสวัสดีครับ